สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม valheim ใน part ที่ สาม กันแล้วนะคะ อยู่กับ
ผมพี่น้ำสกเลตครับผม
เอ part นี้เราจะทำอะไรกันคะ
ก็กะว่า part นี้เราจะไปหาบอสกวางนะครับผม ไปไล่ฆ่ามัน
แต่ตอนนี้ ทรัพยากรของเรา <laughs>
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> เราต้องไปหาก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ
ยังไม่มีชุดด้วย
อันดับแรกพี่ว่าเราต้องหาที่ก่อนว่ะ หาฟาร์มลูกธนูก่อน แล้วก็เอาไปฆ่ากวาง ก็หาชุดหาอะไรมาใส่
นี่นี่นี่
อะไรเหรอ และมีแต่ลูกเนี่ยนะ
ธนูไง <laughs> ก็พี่บอกว่าลูกธนูอ่ะ
มีลูกไม่มีแม่มัน โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเค เราต้องอ่าไปหาธนูก่อนนะครับ อันดับแรกเราต้องคราฟธนูให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งธนูนี้มันต้องใช้เอ่อ
พี่มีหนังหนังหมูไหม
<coughs> อยู่ในกล่องอะยุยเมื่อคืนพี่ฟาร์มมาเยอะเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า หนัง เกงหนัง
แค่หนังกวางก็ได้นะ
เอ่อ
หนังกวางเรามีเยอะไม่ใช่เหรอ
หนังกวางหก เยอะอยู่อ่ะเมื่อคืนตีตายหลายตัวอยู่ หนังกวางหก
เนี่ยหนังกวางมีตั้งสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเหรอ ได้แค่เสื้อกับกางเกงหนังเนี่ย
แค่นั้นก็พอแล้ว
เศษผ้าใช้หนังหมู หนังกวางน่าจะดีกว่านะ ดีกว่า
มืดแล้วเหรอ เอามืดแล้ว นอน
มืดแล้ว กับมืดมืด
ประตูลงกร นอนกันเถอะที่รัก
ปะนอน
ตอนนี้ยุยเปลี่ยนตัวเป็นตัวผู้ชายแล้วนะ ไม่มีผ้าห่มมาหนาว
<laughs> เย็นไข่หมดแล้วเนี่ย
อ๋อ แล้วก็เกมนี้มีมอดภาษาไทยแล้วนะ ใครอยากโหลดยุยจะทิ้งลิงก์ ลิงก์คลิปวิธีการดาวน์โหลดไว้ให้เป็นของ เป็นของช่องคนที่ทำมอดนะคะ ใคร สนใจก็เข้าไปโหลดแล้วก็กดติดตามผู้สร้างมาด้วยนะคะ ขอบคุณมอดดีๆด้วยนะคะ
ผมผม เพิ่มการทนทานสี่ร้อยเนี่ยยุยสนใจไหมหมวก
มาให้ยุยแท้ง
เอาหมวกไหมเอาหมวกไหม
เอามา
อ๋อหมวกต้องไปเอาเนื้อกวางก่อนนะ เพราะว่าขาดหนังกวาง
วางอีกแล้วเหรอ
เออกวางอีกแล้ว หมวกต้องใช้หนังกวางหกเลยอ่ะ ที่มีหนึ่งเอง
โอ้ ไม่ต้องก็ได้มั้ง ลุยเลย ไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยนี่ใหม่
จริงเหรอ ไม่ไหวค่อยกลับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> โอเค
เรามันสายบวกอยู่แล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไอ้จอบเก็บไปก่อนนะครับ
เฮ้ย ชุดมันไม่ได้เปิดหลังนี่พี่
คุณย้ายไปนี้
มันเป็นสีเห็นไหม
มันเป็นชุด มันเป็นชุดเต็ม
เออ ไม่เหมือนเปิดหลังอะ ถ้ามีเพลง
อ่ะเราจะไปกันเลยใช่ไหม
เอาคุณหัวกวางมายัง
ไปกันเลยใช่ไหม แล้วก็เอาเอาหัวกวางไปด้วยแล้วกันนะฮะ เออจังหวะนี้ อืม เอาไม้เอาไม้ไปด้วยแล้วกัน อ่ะเราพร้อมละ
ไปทำไมไม้
เผื่อแบบว่าไฟหมดกลางคืนอะไรอย่างนี้
เราเพิ่งนอนไหมอ่ะ
อืม คือทำอะไรนี่
ทำกระบองอีกอันนึงเผื่อแตก
อ๋อโอเค
ไป
ครับ
เลือดแปดสิบเก้าต้องดูว่ามันจะตบเราเท่าไหร่นะ
เราจะไป โอ้น่าจะแรงแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตรงที่มีบอสกวางกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าบอสกวางจะเป็นไงนะแล้วก็เราจะได้ของอะไรด้วยจะชนะหรือเปล่าวะยุ้ย
ไม่เสียงพี่มัน หลุดวะ
จุดเนาะ
หายแล้ว
โอเคน่าจะไกลไม่เกินไปโอเคมา ตัวนี้ พยายามวิ่งพยายามกระโดดให้เลเวลมันครับ
จะตัวใหญ่แค่ไหนวะ เฮ้ย
รู้เลย
อาหารก่อน
เฮ้ยเก็บด้วย วางวางวาง เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวหลบ โอ โอเคครับผมเราได้มาอยู่ตรงจุดที่ บอสเกิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าบอสจะเป็นตัวยังไง
อัญเชิญอัญเชิญ สายัน
วิธีอัญเชิญก็คือเราต้องเอาของมาใส่ในหมายเลขแล้วก็กดใส่เข้าไปเรียบร้อย อืม ยุยมันอยู่ข้างหลังยุย ยุยอยู่ข้างหลังยุย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกิดข้างหลัง
เสียงเพลงแบบ
มาแล้ว
อีกเทีย โอ้นี่ไงที่เราอ่านแผ่นป้ายวะ
damage อีก
สู้กับอีกเทียโอ้ย
แต่ว่า โอ้ ชื่ออีเทียนะ
แปดว่ะได้อยู่ได้อยู่ มันตามพี่ว่ะ
โอ้กระตุกที่หายเลย <laughs> วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เฮ้ยเลือดมันไม่เยอะนี่
ไม่เยอะไม่เยอะก็ไหวอยู่แต่ว่า
เออ เฮ้ยมีมีมีลูกมีลูกน้อง
เออ โอ้
เอาเลยแทงอยู่ทำไมมันไปไล่แต่พี่วะ
ไม่รู้
เอาเลยยิงยิงยิง
ยี่สิบ ก็ไปลุมตีมันจะไวกว่ากันป่ะวะยุย
แล้วแต่พี่อ่ะ เอาโล่มาปะล่ะ
ไม่ได้มา พอไฟลุก กวางไฟลุก
เพลงอย่างมันเลย อุ้ยโล่แม่งบล็อกสายฟ้าได้ด้วยโคตรโหด โล่ไม้จริงปะเนี่ยบล็อกได้หมดเลยอะ
กวางไฟลุกยุย ไอ้เมา
อีกเทียเหรอ ชมพูมนุษย์ ตายซะเถอะ
ถ่ายแล้วไอ้นี่หมดละ
แล้วก็ถ้าเราล่าบอสกวางได้เราน่าจะทำ pickaxe ได้แล้วมั้งเนี่ย
น่าจะได้ละมั้ง
เอื้อ บล็อกไม่ทัน คือว่าระยะประชิดอะแจ่มสุดละในเกมเนี้ย
อืม
ระยะไกลยิงยาก เฮ้ยหนีเหรอไม่นะ
ไม่หนีหรอก
อ๋อ เออตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วเออเออซ้ำ
เออ ยิงธนูโดนยุยเฉยเลย
ซ้ำ
โอแตก
ซ้ำซ้ำซ้ำ
เนี่ย ไอ้ของอะไรบ้าง
ได้อุปกรณ์แล้ว ได้เป็นหัวบอสเอาไปดูอะ
อืม
ก็กระดูก
ถูกอ่าเขากวางกับเดี๋ยวนะ ให้เขากวางมา กับหัวบอสใช่ไหม
ถ้าหัวบอสก็เขากวางก็หัวบอส
โอเค เราได้หัวบอสมาแล้วนะครับ
โอ้ยชุด ชุดจะแตกอะอีกนิดเดียว จะกลายเป็นเปลือยเปล่า
จงนำ จงนำไปสังเวยโอเคยุ้ยเดี๋ยวเอาไปใส่แท่นนะมันบอกให้เอาให้เอาไปสังเวย
ไป ไปดิไปดิ เราได้หัวบอส
คิดว่าน่าจะเก่งไม่เก่งเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าสู้ได้อีกหรือเปล่า
หัวบอสกวางมาแล้วนะเราก็เอามาใส่ที่แท่นที่เป็นรูปกวางเนี่ย
กวาง
น้ำไม่ใส่ดิ
ไปแล้ว
อือ
ทักษะการกระโดดขึ้นและพละกำลังในการกระโดด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้พละกำลังการวิ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเราน่าจะได้เป็นในนี่นะครับผมเป็นอ่า เหมือนกับว่าบัฟ
เอาว่าได้พลัง ข้ามีข่าวมาบอกบอกข้ามา เป้าหมายต่อไปอยู่ในเขตแบล็กฟอเรสต์ จงไปที่นั่นและสำรวจป่าอันดำมืดข้ามีทรัพยากร มากมายมันมีทรัพยากรมากมายลอยค้นพบ พลังโบราณแห่งผืนป่ารอเจ้าอยู่ได้เลย
อ๋อพิกัดต่อไป Black Forest ใช่ไหม ได้เลย
เราได้พลังมาแล้วนะคะ พลังก็คืออะไรนะเราจะสามารถถึกขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอแล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้นไหม
ใช่ไม่ stamina มันจะลดช้าลง โอเค
มันขึ้นว่าพร้อมเราต้องกดอะไรอะ
อ๋อ
ทั้งหลอดอาหารหรือว่าเราได้มาแล้ว
น่าจะต้องกดใช้ก่อนนะ กดอะไร
เขาอันยิ่งใหญ่นั้นแข็งแกร่งดุจดังเหล็กกล้า มันสามารถทุบทำลายหินและทรายภูเขา เสียงกีบเท้าของเขาดังดังสนั่นราวกับฟ้าร้อง เสียงร้องของเขาเหมือนกับพายุที่โหยหวน กดใช้ยังไงวะ
บินได้ด้วยเว้ย
โอ้
อ๋อโอเค
มีเวลาห้านาทีนะ ในการใช้มุมขวา แมป
ทำไมพี่ทำไมพี่ยี่สิบเลยวะ อ๋อ cooldown ยี่สิบโอเค แล้วก็ในการใช้พลังสี่สิบ
ขอแสดงความยินดีท่านนักรบ อันนี้เขายังไม่ได้แปลนะ
Return of the social turn off
น่าจะเป็นแบบแสดงความยินดีด้วยเจ้าได้พลังมาแล้ว
โอเค โอเค ได้ ได้เลยอ่าวิ่งกลับบ้านอยู่เลย
บอสนี้เราทำลายไปแล้วนะ
เอ่อ
เราสามารถมาล่ามันอีกได้ไหม
กลับไปดูดีกว่าว่า
ล่าได้
ใส่ได้ ใส่ได้อีกนะยุ้ยลากกระดูกเอากระดูกมัน
พอละพอละ พอละ ชุดจะแตกแล้ว
<laughs> ไปกลับบ้าน
จะโป๊ละ
กลับบ้าน
ทีนี้เราก็ต้องไปหาแผ่นป้ายใน ป่าแห่งความมืด เราก็จะได้รู้ว่าจุดบอสมันอยู่ไหน เอา pickaxe ธรรมดาด้วย
ลอง ลอง craft ดูดีกว่านะครับว่า pickaxe ของกวางมันเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ โอเค อืม แล้วมีอะไรมาใหม่บ้างเนี่ย
เอา pickaxe มาให้ยุ้ยด้วย
ผ้าคลุมเขาผ้าคลุมหนังกวาง โอเค
หนังบอสเปล่า
ไม่ใช่
บอสมันไม่ drop หนังนี่หว่า
เออแล้วก็อะไรอีก pickaxe เขากวางเหรออ่ะยูเอาไปลองเอาไปลองใช้ดู ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ไปเก็บแร่กันแล้ว
เห็นเห็นเขาบอกว่าฟันหินได้นะ
โอ้มันเป็น pickaxe อะ
<laughs> ก็ใช่ไงก็นั่นน่ะมันฟันหินได้มันเขาบอกอยู่ เป็น pickaxe เขากวางฟันหินได้ เราจะ craft มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาแร่ เราได้มาสามชิ้นเองนะสำหรับ pickaxe อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะน่าจะต้องไปล่าบอสต่อนะครับจังหวะนี้ไว้ก่อนนะครับผมโอเค
ถ้ามีข่าวมาบอกมาเยอะอีกา
ก็เออเก็บไอ้นี่ไปด้วยนะครับ อ่ะโอเค
Black Forest เต็มไปด้วยทรัพยากรมากมาย หนึ่งในนั้นเจ้าสามารถขุดทองแดงได้ หรือจะเก็บ จะเดินเก็บ flint ตามริมน้ำก็ได้ ขอบใจที่บอก พอแปลไทยได้แล้วเจ้ามีประโยชน์มากมาย เจ้าอีกา
เออ เออ ว่ะตีหินได้เว้ยเฮ้ยขจัดก่อนขจัด
ก็มันเป็น pickaxe อะมันก็ต้องตีได้
เออแต่ว่าเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ตีนี่ซับบุบเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวไปเอาจอบมา <laughs> มาเกลี่ยก่อน <laughs> เอาจอบมากลบก่อนโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว โอเค อือหือถ้าเอากรอบเฮ้ยถ้าเอาจอบมามันจะมันพื้นที่มันจะหายไหม หายไหมเนี่ย เออ เหมือนเดิมแล้ว โอเค พี่ผ้าเฮ้ย
ใครปิ้งไว้เนี่ย
อย่างนี้เรา เราก็ขุดดินอยู่ได้เดี๋ยวอยู่
คือถ้าเราจะหาถ่านเว้ย ไม่ต้องมีเตาหลอมก็ได้ แค่ย่างเนื้อไว้นานๆจนมันดำนะ แล้วกดออกมาไม่กลายเป็นถ่านงงมาก
<laughs>
<laughs>
เอาว่ะ อย่างนี้เราก็ขุดหลุมอยู่ได้ใช่ไหมมี pickaxe แต่ว่ามันจะขุดหลุมแล้วมันจะเป็นบ้านให้เราไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้เราใช้เป็นธนูธรรมดา อ่า โอเค ธนู flint เราหมดไปแล้วนะ เมื่อกี้เรายิงไอ้ตัวนั้นหมดไปแล้วนะ
ไปหาแร่กัน
อ่ะคุณผู้ชม
หาแร่ไปด้วยแล้วก็หาจุดบอสไปด้วย
<coughs> แรกกันดีกว่า เฮ้ย อ่า คือลองส่องไปที่ก้อนหินด้วยนะ เพราะว่าแร่บางอันมันจะมีชื่อขึ้นมา
หาอยู่
โอเคครับผม
รู้สึกว่าแร่ แร่ทองแดงมันจะเป็นคล้ายๆภูเขาอะแล้วมันนี่ไง มันจะมีสายแร่อยู่
ที่นี่เราเข้าโซน ไหนไหนไหน
นี่หาเจอแล้วค่ะ แร่ทองแดง มันจะมีสายแร่อยู่เห็นป่ะเป็นสีสี
อ๋อ โอเค โอเค งั้นเราจะขุดเลยไหม เฮ้ย นี่เราอยู่ตรงภูเขาหิมะเลยนะเนี่ย โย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 บอสตัวแดง
อะ
ตัวแดง ตัวแดงเอาก่อนไหม
จัดเลย ขุดแร่อยู่
เออ เดี๋ยว
พี่คนเดียวก็น่าจะไหวนะ
อ่ะเออสิบสิบดาวเหรอพี่ อีกหนึ่ง
โอ้แร่หายากจัดอะ
ได้ก้อนหนึ่งแล้วนะ
ยังไม่ได้สักก้อนเลยอะดูดิขุดไปตั้งเยอะอะ ออกไปครึ่ง เอ้ย pickaxe ไปครึ่งนึงแล้วอะแอคเขากวางมันดีจริงวะเนี่ย
พี่ได้อีกพี่ได้อีกก้อนหนึ่งละแล้ว
อะไรวะ ทำไมกูได้แต่หินนะเกลือ กูเกลือ ไม่นะมาอีกแล้วพี่ สองตัว
มาบ่อยจังเว้ย พี่ไหวเปล่า
เหมือนมันไม่ไม่อยากให้เราได้ของดีอะ เราขุดแร่แล้วแม่งมาอย่างบ่อย
ขัด ขัดขัดตัวขัด
คือกูไม่ได้สักก้อนเลยเนี่ย ดูดิขุดมาอย่างเยอะ ขุดเยอะกว่าพี่น้ำอีกอะ
เออ แร่ทองแดงหายากมากเอ้ยแต่เอ้ยพี่ได้พี่พี่พี่ได้อีกก้อนละ
ไม่ได้เลยอะดูดิ เนี่ยยืนไม่ได้เลย
รวม
อะไรวะ
รวมเป็นสี่ก้อนแล้วนะ เอาว่ะยุยเกลือว่ะ
โคตรเกลือดูดิ ขุดมาทั้งภูเขาแล้วเนี่ย ดู pickaxe หมดแล้วเนี่ย
ยุยโคตรเกลือ
ไม่ได้สักก้อนจริงๆอะ ได้นี่หว่าได้มาแปด
เออ โธ่แล้วบอกไม่ได้
ไปกลับบ้านละ โหเพียบ
ไม่แสดงว่าเราเกลือดิ โอเคยังไม่หมดยุยมันยังไม่หมดเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เอยยืนหมดแล้ว ตีบอสรอ
เดี๋ยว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  <laughs> ใจเย็น
เนี่ยบอส บอสต้นไม้สีแดงเนี่ยกูไม่ได้ตัดต้นไม้มาทำไมอ่ะ
อ๋อ สงสัยเราทำลายผืนป่ามั้งมันก็เลยมา
โห
เอ
มันต้องเป็นบอสหินดิ
เฮ้ย นี่ไงก็อ๋อ
เออจะแตกแล้ว
โอ้ ยุยก้อนทองแดงแม่งโคตรหนักเลยอะพี่เดินไม่ได้อ่ะ
น้องจะแตก
วิ่งวิ่งกลับบ้านไปเลย โอ้ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบกิโลเลยเหรอ
โยนมาโยนมาให้ยุย แบ่งมา
จะหนักเกินไปหรือเปล่าน่ะ
โหหนักว่ะ
ก็เอ้ยยุยทิ้งไปก่อนเร็ว
หนักเกิน
ทิ้งไปก่อนก็ได้นะ
ฆ่าพวกนี้ก่อนแล้วค่อยๆเดินไปแบ่งกันคนละครึ่งไงอาจจะไม่หนัก
เออเมื่อกี้พี่เก็บไปเก้าพี่โยนไปเก้าเลยนะที่ยุยเก็บไปเมื่อกี้เนี่ย
ตายสักที
เอ๊ะ <coughs> มีตรงนี้อีกเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
อ้าว ยุยเก็บแล้วเหรอ
ไปแบ่งคนละครึ่งได้อยู่
โอ้ คนละครึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ที่หนัก
อันไหนพี่ไม่ใช้พี่โยนทิ้งไปก่อน
ที่หนักมาก โยนให้ตรงนี้
ก้อนหงก้อนหินโยนทิ้งไปก่อน
ข้าวหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห นกเรายิงได้เปล่าวะอยู่
ต้องยิง น่าจะได้หมดแหละ
ไม่โดน ไม่โดนอ่ะ เต็มหัวแล้วนะเมื่อกี้ โดนไม่โดน ขนนกนี่มัน drop จากไหนวะ
ประเด็นคือถ้าเราทุบก้อนหินก้อนแร่แตกปุ๊บมอนแม่งมาเลย
<laughs>
ก็เกิด เฮ้ยหมา หมาหมาหมา
เฮ้ย มีหมาด้วยเหรอ
อุ้ย หมาหิมะ
ยุยไปอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ
ขุดแร่ทองแดงอยู่
ในหิมะมีหมานะ ในในหิมะมีหมานะอย่าไป โคตร
ก็อยู่ตรงขุดแร่ทองแดงอ่ะอยู่ดีแม่งวิ่งมากัดแบบ
โคตรแรง สวยครับ
ว่าตัวอะไรขาวๆน่ารักจังงับกูโหยสี่สิบอะ งับเดียวเท่านั้น เลือดลดไปครึ่งหลอดจากเลือดแปดสิบ
อย่าลืมใช้บัฟของกวางเด้อยุย
ประเด็นคือกำลังบวกกับไอ้มนุษย์ต้นไม้อยู่ไง
หมามาแรงไหม
เอองับ
เดียวเหรอ มีความรู้สึกวิ่งไวขึ้น
กด F ใช้บัฟ วาง
ใช้บ่อยๆ
วางโม
พยายาม พยายามใช้บ่อยๆ ไอายุยพี่ได้หนัง
ใช้เพื่อเราจะได้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ stamina ลดน้อยลง
จะอึดขึ้นด้วย
ไว้ปั๊ม skill
อืมอ่ะพี่วิ่งกลับบ้านรัวๆเลยเนี่ย ผลไม้กลับไปด้วยนะครับอ่ะ
เจอหมาไล่วิ่งอย่างไว
พี่กลับมาบ้านนะหนัง หนังพี่ได้มาเยอะเลยมาครับชุดใส่นะจะได้แรงขึ้น
ก็
อ่ะกลับมาทำอะไรวะเนี่ย
วิ่งอย่างไวอะบอกเลยหมามา
ว่า
เอาหนังมา
เดี๋ยวพี่จะทำแคมป์ไฟใหม่ข้างใน
จะได้ปิดคลิป
จะรื้อข้างหลังบ้าน ข้างหลังบ้านออก อายุยอ่ะเอาไปครับหนัง ทีนี้นะโยนให้แล้วเนี่ย
ก็โอ้โห นี่มันหนังหรือขากวางวะเนี่ยดู
หนังกวาง
แม่งอย่างเหมือนขากวางอะ
หนังหนังหนังเอาไปคราฟเป็นชุดอ่ะแล้วก็เอาไปใส่นะ
กางเกงหนัง
คุมเกงหนัง
ไม่นะหมวกหนังฉัน ขาดอีกอันนึงพี่น้ำ
ไงอ่ะ ในกล่องไง
หมดแล้ว
สวย ไปล่าเลย พี่ย่างอาหารก่อน รัวๆเลยตอนนี้
หมวกหนังฉัน
หางจิ้งเหลน
อะ
เอาหางจิ้งเหลนมาย่าง
ได้ยินเป็นหำจิ้งเหลน
หางจิ้งเหลน หูหาเรื่องอีกแล้วเราเนี่ยดูดิ
งงเลยหำจิ้งเหลน
frame rate มันลดจังวะ ตอนอัด ลดเหลือยี่สิบ ทำให้ภาพกระตุกเลยนะ หรือว่าทรัพยากร
อ่ะปิดคลิปก่อนก็ได้
หรือว่าทรัพยากรเยอะแล้วมันในนี่วะ โอเคหางจิ้งเหลนเหลืออีกหนึ่งอันไปย่างเตานู้นก็ได้
ใส่ชุดก่อน อ้าว อ้าวอย่าบอกนะกูครับกางเกงมาสองอันอะ
ตัว
ไม่นะ
มันมันจะมีกางเกงกับเสื้ออยู่ <laughs> มันแยกนะ
น้องครับกางเกงมาสองอัน
<laughs> ไม่เป็นไรถือว่าอ่า
เราต้องโชว์กล้ามลุงดิวะเราต้องโชว์กล้ามลุงกะปิดิวะเออแม่งครับผิดไอเวนเอ้ยปลอบใจตัวเองก่อน ไม่นะกูเก่ง โอเคสำหรับ part นี้ยุยกับพี่น้ำก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วมาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ